ครับอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือจากอีกหลายๆหน่วยงานเพื่อที่ให้ให้ให้ความรู้อบรมความรู้เพื่อที่ให้เด็กเหล่านี้หรือว่าเยาวชนนะครับหรือกระทั่งผู้ใหญ่เองก็ดี
อืม ครับ
ห่างไกลจากตัวนี้แล้วก็มีคนเฝ้ามองระวัง
ครับแล้วในเรื่องการพนันนะฮะอันอันนี้บอกว่าตู้ม้าระบาดมากนี่ทำไงติดต่อตำรวจหรือประสานอะไรยังไงเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหา
ก็ต้องอย่างอย่างที่บอกว่า ไอ้เราคงจะไปชี้เป้าเองก็คงจะไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่า
พอรู้เบาะแส
พอรู้เบาะแสแล้วก็กระซิบกระซิบบอกกับตำรวจเขา
ให้ช่วยดูดูอืม
ให้ช่วยดู ครับ
นอกจากสภาพปัญหาดังกล่าวนี้แล้วนะยังมีปัญหาอื่นๆอีกไหมฮะที่จะมาพูดคุยเพื่อจะแก้ไขปัญหากัน
ถนนหนทาง
เออยังไงถนนหนทาง หลักๆแล้วน่าจะอยู่ในเขตชนบทมากกว่าใช่ไหมแบบ
พี่น้องประชาชนในชนบทนี้เรียกร้องมาว่าอยากจะได้ถนนใหม่
อ่าฮะ
อยู่ในชานเมือง
อ่า
ที่อยู่ในชานเมืองนะคะอยากจะได้ถนนใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหมู่บ้านจัดสรรเข้ามาทำโครงการเป็นส่วนมากแล้วก็ทำให้ถนนนี่ขรุขระนะคะเพราะว่า
ฮะ สัญจรลำบาก อือฮึ ครับ
ถนนพัง
รถรถสิบล้ออะไรเข้ามาในถนนลาดยางทำให้ถนนพังเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็เลยอยากจะต้องการมีถนนใหม่ซึ่งทางเราก็ได้ประสานงานไปกับทางสสมานะศักดิ์ตอนนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทางบางที่บางกรวยนะคะมีถนนเส้นใหม่
อืม ครับ ครับ
บางกรวยบางใหญ่
ให้กับบางกรวยบางใหญ่ให้กับ
อ๋อเหรอฮะ
พี่น้องประชาชน
ก็ต้องต้องต้องบอกก่อนเลยว่า
ครับ อืม
มันเป็นโครงการแล้วก็นโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะของภูมิใจไทยที่ได้สนับสนุนนโยบายถนนปลอดฝุ่น
ครับ อ่าฮะอ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมีงบไทยเข้มแข็งมาเนี่ยผมกับน้องเนี่ยนะครับ
ประสาน
ต้องประสานผ่านทางหลวงชนบท ให้เขาช่วยดูว่าถนนเส้นไหนเป็นยังไงอย่างที่น้องได้บอกว่าวันนี้อัตราในการขยายตัวเนี่ยมันสูงขึ้น
ครับ ครับ
ตราบใดที่หมู่บ้านมันยังไม่เต็มเหมือนในกรุงเทพเนี่ย ตราบนั้นก็คือรถมันก็ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับโดยเฉพาะถนนของเราเนี่ยมันเป็นถนนสองเลน
ครับอืม
มันไม่ใช่สี่เลนเพราะฉะนั้นจะตัดผ่านนี่มันก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินแล้วมันเป็นถนนที่สองเลนแล้วยาวเข้าไปเลย
อืม ครับ
ยาวเป็นสิบสิบยี่สิบโลเลย
อืม
เพราะฉะนั้นหมู่บ้านมันก็จะแออัดเต็มไปหมดเลย
กระจายกระจายกระจายกันไปอืม
กระจายเป็นหย่อมๆเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันถ้าหมู่บ้านยังไม่เต็มนะครับถนนเนี่ยมันก็ต้องพังเป็นของธรรมดา
อ่าฮะ
ก็เลยได้รับการประสานงานจาก
อ่า
ทางหลวงชนบท
ครับ
โดยเฉพาะงบของไทยเข้มแข็งในสัดส่วนของกระทรวงคมนาคม
ในในรอบรอบรอบนี้นะฮะ
ในรอบนี้
อ่า
ก็ได้มาหลายเส้น
หลายเส้นนะครับ
นะครับก็คือว่าพี่น้องประชาชนก็จะได้ถนนใหม่เพิ่มขึ้นแต่ยังไงก็แล้วแต่
ครับ อือฮึ
นะครับยังไงก็แล้วแต่ว่า ต่อให้ได้ถนนมาใหม่เนี่ยถ้าอัตราหมู่บ้านเนี่ยยังมีการขยายตัวต่อเนื่อง วันใดวันหนึ่งก็เราก็ต้องไปบำรุง
ครับ
รักษาซ่อมแซมแล้วก็ ต้องไปทำท่อประปา เขาเรียกว่าท่อท่อน้ำทิ้ง
ท่อน้ำ
ท่อ
อ๋อ
ทิ้ง
รางวี
อ๋อ
ต่อเพราะว่าถ้าถนนไม่มีท่อระบายน้ำ
น้ำขัง
น้ำขังถนน
เดี๋ยวก็
น้ำ
ก็พัง
พังหมดมันก็ทำอะไรไม่ได้
ท่วม
ครับ
เอ่อ ในพื้นที่กึ่งเขาเรียกว่าชนบทก็แล้วกันในเพราะว่าในบางส่วนเป็นชนบทเยอะมากนะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวเรื่องถนนหนทางเกี่ยวเรื่องถนนปลอดฝุ่นไหมที่ต้องไปทำ
อ๋อมีครับ
ถนนปลอดฝุ่นอาจจะเป็นเส้นเล็กๆอะไรต่างๆนี้อันนี้ได้เข้าไปดูแลไหมฮะ
ครับ ช่วยกันประสานงานแล้วก็เวลาประชาชนเขาบอกกับพวกเรามา ว่าให้เขาให้ช่วยเข้าไปดูหน่อยเราก็จะเข้าไปดู
อืม
แล้วก็จะไปติดต่อประสานงานผ่านนะครับทางหลวงชนบทให้เขาเข้ามาแก้ไขแล้วก็เราก็จะดูว่าเออเส้นนี้
ครับ ครับ
มันเดือดร้อนมากน้อยขนาดไหนเป็นยังไงแต่ว่าเราจะเข้าไปชี้เป้าอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญเราห้ามอยู่แล้ว
อืม อ่าห้ามเดี๋ยวโดนอีกครับเดี๋ยวก็ร้องเรียนวุ่นวายมาก
นะครับ ครับผม
แล้วปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนอันเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
คิดว่ามีปัญหาอะไรในในเขตพื้นที่ที่ต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนโดยเร็วนะครับ
ปัญหาที่จะต้องแก้ไขโดยเร่งด่วน
ครับ
นะครับก็คือ เอ่ออย่างอย่างที่บอกไปว่าวันนี้นโยบายนะครับของภูมิใจไทยเนี่ยเราก็ประสานผ่านทางท้องถิ่น
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างอย่างอย่างเช่นหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งลานกีฬา
ครับ ครับ
วันนี้ประชาชนคนลืม
อ๋อครับ
ลืมออกกำลังกายตอนเย็น
อ่าฮะฮะ
เมื่อก่อน
ลืมไปเลยนะฮะ
เมื่อก่อนน้องสาวผมเนี่ย กับผมเนี่ยจะต้องไปออกกำลังกาย
แกนนำอ่า
ไปช่วยกันนะครับแล้วก็มีแอโรบิกทุกทุกเย็น
อ่าฮะ ครับ
วันนี้ลืม
อืม
ลืมไปแล้วเพราะไม่มีการโหมลงโฆษณากันหรืออะไรก็แล้วก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าวันนี้คนลืม
ครับ
วันนี้นโยบายลงไปปุ๊บก็มีหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งลานกีฬา
ละลานลานกีฬาอืมช่วยได้ไหมฮะอันนี้
อ๋อได้ได้เยอะเลย
ช่วยได้ค่ะ
ก็ทุกๆเย็นก็ต้องเริ่มมีการเต้น
ได้เยอะเลย ออกกำลังกายมี
แอโรบิก
นอกนอกจากจะเพื่อสุขภาพแล้วก็ยังเอ่อ
การเต้นแอโรบิกมีการเล่นฟุตซอล เนี่ยแหละยาเสพติดก็ห่างไกล
อ่
ยาเสพติดก็ห่างไกลไปด้
กันไปด้วย
าน่าจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้ได้
วย
ครับ
ได้เยอะทีเดียวเหมือนกัน
โดยเฉพาะ ความที่คนมันแบ่งสีกันเยอะผมต้องพูดจริงๆ
ครับอืม
จนวันนี้ถ้ามันมีตรงนี้ให้คนมา gathering กันก็คือมาทำกิจกรรมกัน
ครับ
คนเขาก็จะไม่ไม่ไม่ไปมุ่งทางการเมืองอย่างเดียว
ครับ
นะครับเพราะว่าคนก็จะไปรวมถึงเอ้ยออกกำลังกายอ้าว
มีกิจกรรมอย่างอื่นทำ
มีกิจกรรมอย่างอื่นทำ
อืม
ทำให้ไม่ไม่เครียดแล้วก็ จับไม้จับมือกันมากขึ้นนะผมว่า
ก็แสดงว่าถ้าได้ได้ทำกิจกรรมให้มีการออกกำลังอะไรต่างๆก็ก็เป็นการ
ครับ
ช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเรื่องยาเสพติดเรื่องความขัดแย้งอะไรต่างๆของชุมชนของทั้งชุมชนเมืองชุมชนบทนี่น่าจะจะช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ผมผมเห็นด้วยที่จะ ผลักดันให้ให้มีการทำในเรื่องของ การกีฬานะฮะโดยเฉพาะเรื่องเรื่องลานกีฬาซึ่งมุ่งเน้นที่จะให้พี่น้องประชาชนก็ได้ออกมาออกกำลังนะครับ
ครับ
นอกจากสิ่งต่างๆที่เราพูดคุยกันแล้วก็คงจะมีอีกหลายประเด็นที่ต้องมาพูดคุยวิธีการ แก้ไขปัญหานะครับแล้วก็พอดีช่วงนี้ก็ได้ เวลาพอดีเดี๋ยวเรา มาพูดคุยกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกัน ในช่วง สุดท้ายของรายการนะครับ ช่วงนี้หมดเวลาพอดี ก็สักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่สามครับ เรากลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับกับผมธนชาติธรรมโชติแล้วก็ทางผู้อาสาของเราทั้งสองท่านนะครับท่านสสมานะศักดิ์ จันทร์ประสงค์แล้วก็ท่านฐิติพรรณ จันทร์ประสงค์นะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยของท่านสสมานะศักดิ์ หลังจากที่ในช่วงที่สองของรายการที่เราได้พูดคุยกันนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆพอสมควรในจังหวัดนนทบุรีนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับเพราะว่า นนทบุรีเองเป็นสภาพปัญหาของของเมืองแล้วก็ชนบทที่อยู่ รวมกันอยู่นะครับเป็นทั้ง
ครับ เรามีทั้งบ้านจัดสรรขนาดใหญ่เรามีทั้งชาวสวน
กึ่ง นั่นนะครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีเกษตรกรอย่างเช่นปลูกนาก็มี
นั่นน่ะสิครับ
ครับ
ปัญหามันเลยคละเคล้ากันอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงจะมาพูดคุยในช่วงที่สามว่า หลังจากที่เราลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆแล้วนะครับ ถามตัวเองหรือไหมว่าปัจจุบันนี้เรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนเข้าไปอาสาเป็นเป็นผู้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนมีมีความพร้อม
ก็คิดว่าคิดว่าตอนนี้มีความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา
ยังไงครับ ครับ
เพราะว่าดิฉันตัวโดยดิฉันเองก็กำลังจะจบปริญญาโทนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ความ
ด้านด้านไหนครับเนี่ยปริญญาโทที่จะจบ
ด้านการท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อครับอืม
ก็สามารถเอามาพัฒนาจังหวัดนนทบุรีได้เรื่องการท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าจังหวัดนนทบุรีก็
ใช่ครับอืม
มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะควรที่จะเอ่อเสนอออกไปให้ทุกคนได้ทราบว่า
ครับ
เอ่อจังหวัดนนทบุรีของเราเองเนี่ยมีดีอย่างไร มีสถานที่ท่องเที่ยวดีอย่างไรนะคะ
อ่าครับ ครับ
แล้วก็ส่วนความพร้อมเรื่องครอบครัว
ครับ
ดิฉันคิดว่าดิฉันก็มีอยู่เต็ม เต็มตัวอยู่แล้วเพราะว่าใช่เป็นครอบครัวนักการเมืองอยู่แล้วค่ะ
ก็เป็นครอบครัวนักการเมืองนะฮะครับ ครับแล้วท่านสสแล้วครับ
ณวันนี้ต้องพร้อมอยู่แล้วครับ
พร้อมเพราะว่าเป็นสสอยู่แล้วนะฮะ
เพราะณวันนี้ ณวันนี้ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่
ครับก็คงต้องพัฒนาอะไรให้มันมันเขาเรียกว่าให้มันก้าวหน้าให้มันพัฒนาไปมากขึ้นนะครับแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ
หลังจากที่เราเป็นนักการเมืองมาหลายปีนะครับเป็นผู้ช่วยลงพื้นที่อะไรต่างๆไอ้ไอ้ความคุ้นเคยกับสภาพปัญหากับที่เราพบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับใน
ครับ
ในแต่ละพื้นที่นะฮะพื้นที่ ทั้งเมืองพื้นที่ชนบทอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
ปัญหาของท้องถิ่น ในการเข้าไปรับรู้เนี่ยคิดว่า ปัญหาที่มันเกิดมันเกิดขึ้นเพราะนโยบายของรัฐบาลหรือว่าเกิดขึ้นเพราะว่ากลุ่มประชาชนหรือว่าเกิดขึ้นเพราะเพราะเหตุอะไรยังไง ปัญหาที่
คือผมผม
หลายๆปัญหาที่เราพูดเนี่ย
ผมต้องบอกคุณธนาชาติก่อนนะครับว่า
ครับ
วันนี้คือสังคมเนี่ยในจังหวัดนนท์เนี่ยวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยที่เราเรียกกันว่าหมู่บ้านปิด
เป็นเป็นยังไงฮะหมู่บ้านปิดนี่เป็น
หมู่บ้านปิดก็คือว่าเป็นสังคมของเขาเอง
อ๋อ
อย่างหมู่บ้านใหญ่ๆอย่างระดาวัน
อ๋อไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
อย่างกฤษดาอย่างเงี้ยคือในการที่ทางท้องถิ่นเองก็ดีนะครับในการที่จะไปประสานงานกับในหมู่บ้านในโครงการเนี่ยยากมาก
เขาไม่สนใจเลย
เขา ไม่ค่อยได้ได้รับความร่วมมือกันเท่าไหร่แล้วก็ในการที่จะสื่อสารนะครับสื่อสารทุกอย่างไปเนี่ย
อ๋อ
ก็ก็จะเข้าไปไม่ถึงไม่ถึงตัวอยู่แล้วเพราะว่าคนคน ประชาชนที่อยู่ตรงนี้นะครับสังคมที่อยู่ตรงนี้ก็คือไปเช้าเย็นกลับ ไปเช้าแล้วก็เย็นกลับก็คือจะไม่เจอกัน
อืม อันนี้สังคมเมืองอย่าง
อันนี้คือสัง
ชัดเจน
สังคมเมืองแบบปิด
อ่าสังคมเมืองครับอืม
นะครับ ส่วนสังคมเมืองแบบเปิดเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่าชุมชน
ชุมชนในตลาดในพื้นที่อะไรต่างๆครับ
หนาแน่น เป็นตลาดเป็นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจะเป็นชุมชนเก่าก็จะไม่มีที่ว่าหน้าหมู่บ้านแล้วมีไม้ขั้นปิดเปิดอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้เราก็จะเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุม
ครับ
นะครับอันตรงนี้เราก็จะมีความคุ้นเคยเวลาเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปประสานงานผ่านท้องถิ่นให้เขาเข้ามาดูแลอีกทีเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบตหรือเทศบาลเนี่ยจำเป็นที่ต้องดูแลปัญหา
อืม ครับ เข้าไปดูแล
พวกเรานี่ดูแลเรื่องของ นิติบัญญัติดูแลเรื่องกฎหมาย
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นกฎหมายสูงจากผ่านในในที่สภานะครับ
ครับ
ส่วนในการดูแลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยท้องถิ่นจะต้องเป็นคนดูแล
ก็ต้องเป็นเรื่องท้องถิ่นต้องไปดูแลเราก็มีหน้าที่ประสานงานเข้าไป
ครับ ประสานงาน ครับ